ผมว่าปัญหาบ้านเราเมืองเราเนี่ยไม่ใช่เศรษฐกิจมหภาคในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะเป็นเรื่องเศรษฐกิจฐานราก เป็นเรื่องของการแก้ไขโดยการใช้ชุมชนเป็นฐาน ระบบทุนนิยมทั้งหลายเนี่ยดึงลูกหลานเราคนหนุ่มคนสาวออกจากชุมชนทุกวัน
ถ้ามุมมองลุงหนานเนี่ยหน่วยงานแล้วก็โครงการที่เรากำลังจะทำเนี่ยครับเรามุ่งเน้นที่จะ นอกจากพัฒนาอาชีพแล้วเนี่ยก็คงจะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างฐาน ชุมชนและสังคมให้มันเข้มแข็งไปพร้อมๆกัน
พอมองชุมชนเอาแค่พื้นที่เป็นตัวตั้งนะเราจะมองเห็นชุมชนได้ยังไง ถ้าเรามองเห็นชุมชนเนาะเราจะมองเห็นนิเวศที่เขาอยู่คำว่าชุมชนมันต้องมีคนเนาะคนมีวัฒนธรรม มีวิธีคิด ระบบตรงนี้เราเข้าใจเขาหรือเปล่า
ถ้าบ้านเราฐานรากไม่สำคัญเนี่ยวันหนึ่งมันอาจจะล้มคืนพังมา ได้นะครับ
สร้างชีวิตในชุมชนให้เขาอยู่ดีกินดีได้ และมีสวัสดิการให้กับชุมชนได้นะครับผม
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในสถานพินิจเองนะครับร้อยละ 90 นะครับ ขอพูดในที่นี้ก็คือคดียาเสพติด จะเข้าไปพัฒนาฝีมือเด็กเพื่อให้เด็กกลับไปสู่สังคมแล้วไม่กลับมาการทำความผิดซ้ำ
ความคิดมีบ่แพ้แต่ทุนค่าหันบ่มี
ไม่ให้เขาเรียนรู้ตัวเองเนาะจัดการตัวเองไม่ได้ มีเงินมากเท่าไหร่ มันก็ใช้มากเท่านั้น แถมเป็นหนี้มากขึ้นด้วยอีก เพราะความประมาทว่าเรามีเงินเดือนมากนะ
แก่นมันก็จะมีเรื่องของเอาใจเข้ามาทำงาน เอาใจเข้ามาร่วมกันนะครับ เพื่ออานิสงส์คุณูปการต่อผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายเนาะเพราะฉะนั้นก็ ลองเข้ากลุ่มย่อยดูนะครับ
ปิ๊งแวบเนี่ยคือเรื่องแบบว่าจุกคิดมาได้ว่าเอออ๋อนี่เรายังไม่ทำ อ๋อเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันยังไม่มีปรากฏในพระเศร้า
ปิ๊งแวบเลยทุกขราบ คุณต้องทำ1 2 3 4ของฟรีไม่มีในโลก
พอเราทำในเรื่องของวิเคราะห์ชุมชนหรือเราการทำแผนที่ชุมชนนะคะทำให้เราเห็นทุนในสังคมว่านอกจากสิ่งที่เราจะไปพัฒนาตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาอาชีพอื่นได้
เราวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของชุมชนออกมาเสร็จแล้วปุ๊บปิ๊งแรกเลยที่เราคิดนี่ก็คือการตอบโจทย์ในใจผู้เรียนที่จะเข้ามาร่วมพัฒนาทักษะอาชีพกับเรา
ทบทวนไปถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เราจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนถึงขั้นเปลี่ยนชุมชนกันเลยเพราะว่าปลายทางเรายังไม่เคลียร์
หรือบางคนอาจมีปัญหากับพ่อแม่แล้วก็ไม่อยากเรียนต่อแล้วเงี้ยค่ะเราอยากจะช่วยเด็กกลุ่มนั้นให้มีอาชีพที่ดีขึ้น
ท้องถิ่นเองนี่ไม่เคยตั้งงบประมาณแบบนี้เลย พอได้งบประมาณก็มีโอกาสออกมาแนวใหม่นะแนวนี้เราเอาไปทำแผนพัฒนาตำบลได้อย่างแน่นอน
สิ่งที่เราจะดำเนินโครงการต่อไปเนี่ยเราได้ดึงศักยภาพหรือว่าทรัพยากรในชุมชนเราได้ครบถ้วนหรือยัง
ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ใหญ่นะคะสิ่งที่ทุกท่านจะทำร่วมกันต่อจากนี้ไปก็คือเป็นนวัตกรรมที่จะสร้างโอกาสให้กลุ่มที่อยู่ในตลาดแรงงานแล้วเนี่ยหรือด้อยโอกาสแล้วก็ยากจนด้วยเนี่ยมีอาชีพดีขึ้นยังไงมีรายได้เพิ่มขึ้นยังไงนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นนวัตกรรมเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ
ที่เรายังขาดอยู่และเราต้องไปตามต่ออย่างเรื่องของความต้องการ ของกลุ่มเป้าหมาย
นะคือเรามาพบกลุ่มก้อนใหญ่นะครับทุกคนจะมีแนวคิดที่ไปในทิศทางเดียวกัน
สิ่งที่เป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับที่ได้ไปใช้ได้ในหมู่บ้านเราในพื้นที่เรานะครับเพื่อไปดูเป้าหมายกับเพื่อไปดูชุมชนทั้งหลายเนี่ยเพื่อตอบโจทย์เรื่องคนด้อยโอกาสนะครับซึ่งก็มีคำนิยามมากมาย
เอาลงไปปฏิบัติกับผู้ด้อยโอกาสได้จริงๆแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้จริงๆครับก็ขอขอบคุณ เวทีแห่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
มวลของสติปัญญา ของพวกเราทั้งหมดเนี่ยนี่คือกองทุนที่แท้จริง มันจะเป็นคำตอบนะครับ